โกสตงนโกสตงนจันไม่อยู่แล้ว ไม่ได้มาช่วยข้าจะมาช่วยคงสตองโบนาเซียนางอยู่ไหนขรว่าท่านลักพาตัวนางไปน่าเสียดายที่เจ้าไม่ยอมทำงานให้ข้าท่านทำอะไรนะงเ้าต้องชดใช้ที่ยามข้าถ้าไม่บอกว่านางอยู่ไหนมันตายระวังดาตายางอย่าเนิ่นไหวบนส่เจ้าไม่ว่าจะยังไงเราก็เป็นนักฆ่าดาตยังจากภาคหนึ่งกำเนิดนักรบดาตยาง ทำให้พวกนอกรีบดูว่าขัดขืนกษัตริย์แล้วจะเจออะไรทหารเสือทหารที่ฟ้าเละขิดให้ตายข้าจะพาพวกเจ้าไปตายแต่มันขายชาติเนาะถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าคิด ขยับเจ้าตายถ้าข้าตายเจ้าจะไม่ได้เจอกงสตองออกมาเร็วสามทหารเสือภาคสองมิลลาดีสตรีสีเลือด25มมกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์